สุขภาพของ ประชาชนในเขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แนวนโยบายในเรื่องนี้นะครับสำหรับอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็ คงจะ ต้องได้รับความร่วมมือนะครับ ระหว่าง บ้านวัดโรงเรียนนะครับ คือวัดก็ทำให้เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนก็ทำให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพสำหรับบ้านนะครับ ก็คงต้องหมายถึง หน่วยงานที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยก็คือทางท้องที่นะครับ คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทางท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็เทศบาลต่างๆนะครับ คงจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันในเรื่องของการที่จะต้อง ควบคุมดูแลและก็ส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในเขตอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเรานะครับ ให้เป็นเขตที่ปลอดโรคนะครับ ให้ชาวบ้านให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ผมเองเชื่อว่าถ้าทั้ง3ส่วนคือบ้านวัดโรงเรียนนะครับ ได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ เราเองก็คงจะสามารถควบคุมโรคภายในเขตอำเภอเมืองนะฮะให้อยู่ ภายในจำนวนที่ไม่เกินอัตราที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้ครับ